สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารัก มื้อนี้เราจะมาอัดคลิปว่าหมาย้านอึ่งมันเป็นจั่งใดนะจ๊ะพี่น้องนะ <laughs> ย้านอึ่งติ ผู้ใดขี้ดื้อ ผู้ใดขี้ดื้อ ไอ้ขี้ดื้อต้องเจออึ่ง ต้องเจออึ่งเผา ย้านอึ่งบ่ <laughs> ย้านบ่ ผู้ใดมึนเนี่ยสิถืกอึ่งปล่อยใส่เลยเด้อนี่ เอา ย้าน ลอดท้องเขาเฮ็ดหยัง เอาติ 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 เออ เอาแม่ มึงนี่ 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 ขนาดอึ่งมา จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เจ้าอึ่งน้อย ไม่ได้ สิย้านอึ่ง ขี้ดื้อสิย้านอึ่งนะเด้อ ย้านวะ ย้านวะ เซาดื้อวะ เก้า เก้า เก้ามานี่ เก้ามานี่ มานี่ นี่ไม่แกล้งหนูหรอก อย่าทำร้ายเขานะ เฮ้ย สวัสดีค่ะน้องเก้า สวัสดีค่ะน้องเก้า นะ กลัวไหม ถ้าใครดื้อแม่จะทำโทษด้วยการเอาอึ่งให้ ไปดู <laughs> ไปเอาเลย เอาอึ่งเร็วๆ เอาอึ่ง เอาอึ่ง ไม่ต้องกลัวแล้ว เดี๋ยวหนูจะกลัวทำไม ไปเอา สิย้านเฮ็ดหยัง ว้าย อยู่ด่ากันไปสู อยู่ด่ากันไป <laughs> อยู่ด่ากันไป